นี่นะคะทุกคน อันนี้ที่นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน ถ้าสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขนมของเรา อ่าเราก็จะชิมเลยนะคะทุกคน นี่ ร้อนๆเลย อืม ขนม หอม อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง <laughs> มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ วันนี้เรามาทำขนม
ได้อ่ะ
ขนมประเพณีของชาวไทยใหญ่เรานะคะ
อ๋อ
ไหน
น้ำห้อน
ใช่ไหมอ๋อ
นี่เนาะ
เอากระติกน้ำร้อน
อืม
ทุกคน อ่ะ จะไปใกล้ๆ มันจะได้เห็น นี่นะคะ มันจะเป็นแป้ง แล้วก็จะเอามะพร้าวไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็ใส่งาคั่ว แล้วก็น้ำอ้อยมาผสมกัน แล้วก็
ลุง
เอาไปนึ่งห่อแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ มันคล้ายๆกับขนม ขนมดิน <laughs> ขนมดินหมา
โอ้
<laughs> ขนมจ๊อก เราทำ
น้ำห่อ
สาม สามกิโล ทำไมมันไม่เข้ากันเลย
ใส่ก็แข็งเนี่ยนี่ใส่มวยไว้แล้วอะ หนึ่งใส่หนึ่งแข็งนะ
อร่อย อร่อยแน่ๆเลย นี่จะห่อประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ก็กลายเป็นข้าวมูล ข้าวมูลห่อนะคะ ภาษาไทยใหญ่เราเรียกข้าวมูลห่อ แต่ทางไทยเขาก็จะเรียก ขนม ขนม ขนมอะไรเนี่ย
คุณจอม
ขนมจ๊อก ขนมสอดไส้
น้ำใส่น้ำอ้อย
อันนี้ก็คือหอม หอมงามากๆนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ล้างมือแล้วนะ
ใส่มะพร้าวโรย
มะพร้าวเอาไปคั่วให้มันหอมๆแห้งๆนะคะ แล้วก็ใส่งาคั่วเยอะๆ แล้วก็เอานำไปนึ่งนะคะ ทุกคนประเพณีของชาวไทยใหญ่เราหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราทำ ถ้าภาษาเราเรียกว่าข้าวมูลห่อ นี่ถ้าอยากกินก็ต้องรอเมษา ถึงจะได้กิน วันนี้วันที่สิบสี่
เดี๋ยวเก็บชมแกงไปกินเลย
โอ้ยฝนตกเดี๋ยวขี้ไหล
ผู้ก่อนไม่ได้กินแต่ กินอีหยังก็ขี้ได้มีวันใดเลยก็
ป้าบอกให้เด็ดยอดมะขามไปยำกินนะทุกคน ฝนกำลังตกนะ แต่เขาบอกว่าถ้าฝนตกแล้วกินยอดมะขามมันจะท้องเสีย อาจจะ ไม่ใช่แหละ บางคนก็อาจจะถ่ายยากก็คือไม่ถ่ายเลย อันนี้เราก็ต้องเอาน้ำมันแปะๆใบตองนิดนึงนะคะทุกคน เพื่อที่ไม่ให้มันติดใบตอง วันนี้อากาศดีมากๆ ฝนตกปล่อยๆ ไม่ร้อน แล้วก็ไปนึ่งแล้วรอบนึงนะคะ ทุกคนอาจจะได้นึ่งประมาณสามรอบ เพราะว่า ข้าวแป้งสี่กิโล น้ำอ้อยหนึ่งกิโล มะพร้าว กี่ลูกป้า
มะพร้าวครึ่งโล
มะพร้าวครึ่งกิโล เราก็ต้องเวลาทอดมะพร้าวก็ต้องใจยาวมากๆ ค่อยๆทอดนะคะ ทุกคนกว่ามันจะแห้งแล้วหอม ถ้าเป็นฉันฉันไม่ใส่ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจทอด ถ้าใครที่ไม่อยากใส่อะไรเลยก็ใส่น้ำอ้อยก็แค่นั้นก็ อร่อยแล้ว มีน้ำอ้อยมีแป้ง ทุกๆถ้าบ้านเรานะคะ ทุกคนประเพณี สงกรานต์เขาจะทำข้าวหนมเนี่ย ทุกๆบ้านต้องทำเยอะๆ แล้วก็ เกิดว่าเรามีญาติสี่ห้าบ้านเนี่ยนะคะ ทุกคนเราก็เอาขนมเนี่ยไปให้บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ ถ้าบ้านอื่นทำเขาก็จะมาให้เราเหมือนกันเนี่ยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ มันก็ไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็ไม่ทำกันแล้ว อันนี้ถ้าเราไม่มาหาป้าก็เราก็ไม่ทำนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าทำก็เราก็กินแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย แต่เราก็เราอยู่ไม่ไกลคนอื่น เอาไม่ อยู่ไม่ใกล้คนอื่นก็เลยไม่รู้ว่าจะไปให้ใคร ก็เลยไม่ต้องทำ นี่ ได้เยอะไหม นี่นึกถึงบ้านเรามากๆเลยบ้านเราก็ใช้แบบนี้นะ มึงห่อห้องอะไรอย่างก็แข็ง
ลง
ลง
แทะเอาไปเทเอา
ลง
เอามาก่อนเพิ่นว่า เอามึงบอกต้องกาวเพิ่นต้องป้า
อะไรหรอ อ๋อ ป้าไปเอา ตอง ตองกาว ป้าไปแล้ว ซึ่งในสวนของป้าเนี่ยมีทุกอย่างเลยอะทุกคน มีมะพร้าว มะม่วง กล้วย มะละกอ แล้วก็มะนาว เยอะ เยอะสุดๆ เมื่อกี้เราก็ทำส้มตำกิน เราก็ไปเลดเอาที่ต้นเลยนะคะทุกคน ที่ต้นแบบ อือหือ อร่อยเลย เมื่อกี้เราอยู่กันห้าหกคน แต่ตอนนี้เขาเข้าไปในเมืองเขาไปเล่นน้ำกันหมดละ เหลือแต่เราสองคน ทำขนมรอ
ให้มาสองไว้
เอาไม่ล้างเหรอ
มีร่างผลร่างอ่ะ
ฝนตก <laughs> ฝนตกแล้วป้าบอกว่าไม่ต้องล้างแล้วใบตอง นี่ใบตองอันนี้นะทุกคน ว่าเราเรียกว่าตองกาว เนี่ยใบตองกาวเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาเอามาห่อขนมนะ เดี๋ยวเราจะลองห่อดูนะคะ มันก็ จะหอมๆนะ ที่ดอกมันเป็นสีสีชมพูสีแดงนั่นนะคะ ทุกคนดอกมันเป็นพวง
ทำไมน้องเหมือนงาม
เฮ้ยทำไมไม่สวยล่ะป้า เออทำไมมันไม่สวย เราต้องทำให้มันสวย แล้วก็ใช้ใบตองอันนี้เอานะคะ อุ้ย เออมันไม่ค่อยสวยจริงไหม
สุกอันเหมือนตองกล้วย
นี่ มันไม่ค่อยสวยจริง แต่ว่ามันก็น่ารักอยู่นะ ขอจองห่อนี้นะ มาขอแจ่มกับใบตองมีอยู่แค่สองห่อ หมดแล้ว ทำไปคุยไปเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ขณะนี้ก็กี่โมง
ถ้ามี เรา เราก็เลี้ยวได้ตายฮะ
<laughs> ถ้าป้าห่อคนเดียวก็ป้าเข้าไปสามชั่วโมง
มือว่ามากก็เอามาไว้ก็ เตรียมเจ้าหน่อย
ก่อนนึกว่ามาแล้วป้าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ๊ะ ก็ไอ้
ไอ้น้องว่าไม่
น้องบอกว่าแม่จะทำขนมนึกว่าทำเสร็จแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> กลับมามาถึงบ้านป้าป้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้องมาห่อ ต้องมาห่อ
อ๋อแต่ว่ามันมีน้ำมันมะพร้าวมันออกนะป้าเนี่ย
อืมน้ำมันมะพร้าวมันเยอะใส่เป็นเกือบจะเป็นครึ่งขวดอ่ะเนาะ
มันออกเนี่ย โอ้มันแน่ๆใช้เวลานึ่งกี่นาที
มันก็นานอยู่นะ
สามนาที
อืม
ไม่ถึง
อาจจะมากกว่านั้น
โอ้ นานขนาดนั้นเลย
ขึ้นแล้วก็ถ้าเอาแผ่นปูหนูบอนเนาะ ถ้าตรงอะไรมัน เดี๋ยวเอาอันนี้เอาอันนี้โป้มันจะไร
จะได้สุกไวๆ ขนมค่ะขนม
เป็นห้างคุณโหยาวได้
ขนม
ไปเขาไปมากกินแล้ว
ขนมโบราณ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะก็คืออร่อยมากๆเฮ้ยอะไร
ไปเดี๋ยวมันมันใส่นอกมันน้อยเกินไปอ่ะ ปีกายก็
พี่กายก็เฮ็ด
เฮ็ด เฮ็ดปีกายก็เฮ็ด
ทำน้อยเดียวกับป้อแล้วกัน
น้อยเดียวปีกายอ่ะ แล้วก็เฮ็ดกับมุ้งห่อสู้ก็ก็กว่า ช่วยเขาห้องกว่ากินเลี้ยงนะ กินเลี้ยงไปสั่งลอก
อ๋อ
เพื่อนข้ามเขานั่น เออคนทางไหนก่อนเนาะไปถึงคันถึงก็ปีกายที่ปี
บายบายละ
ไปไปละ
วันนั้นป๋าไปงานโซมันอยู่กะ
ไปหยุดต้องเทียบกับพ่อแห้งน้ำพัดกว่า จะไอ้น้องไปคำว่ะ
ป้าทุกคนใกล้จะเสร็จละ
ก็เป็นหน้าตับไม้ลาดเนี่ยตับไม้ลาดนี่คือ
ไวรัสตับ
รุน รุนแรงกว่า
ไวรัสตับเอ่อมันเป็น อย่างนี้